ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 27 ตุลาคม พ.ศ. 2567 กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปอุดหนุนและติดตามช่อง YouTube ของเราครับ ช่อง Ucพระโคซิ่ง 101 ครับกับพบพ้อกันทุกเช้าครับพี่น้องครับสำหรับเช้านี้ก็สิพามาชมงัวที่เหลือครับพี่น้องครับ เป็นงัวส่งฟรี 200 กิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับ นอกเหนือจาก 200 กิโลเมตร ที่ทางคอกส่งให้ฟรีแล้ว ถ้าท่านเอาหลายโตหลายโคมกันไปก็พูดคุยกันได้เรื่องระยะทางครับพี่น้องครับ แต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้ถ้ามันไกลกันน่าเกลียดก็ต้องมีค่าน้ำมันเพิ่มนะครับพี่น้องครับเพราะว่างัวบ่ได้บ่ผ่านหลายครับพี่น้องครับ บ่ได้ถ้าเว้าตรงๆก็บ่ได้กำไรหยังมากมายครับพี่น้องครับ เอาพออยู่ได้แบ่งปันกันไปเลี้ยงครับพี่น้องครับ งัวที่เห็นยืนอยู่นี่ รูปพรรณสันฐานหม่องใดมีตำหนิหม่องใดผมก็สิแจ้งสิกล่าวไปในคลิปไปเลยเลยครับพี่น้องครับตัวใดบ่มีตำหนิ ก็บ่ได้กล่าวเด้อครับก็แสดงว่า จุดนั้นบ่มีตำหนิครับพี่น้องครับก็เหลือกันบ่หลายครับพี่น้องครับก็สิเว้าหม่องขายเก่าแล้วครับพี่น้องครับ เหลืองัวอยู่3ชุด เดี๋ยวพามาเมือง ชุดที่หนึ่งนี่ก่อนครับพี่น้องครับ เป็นชุดงัวผู้รุ่นๆ3ตัวท่านใดทุนทรัพย์หน่อยหาเขาขุนก็ลองพิจารณาเมืองเด้อครับพี่น้องครับเป็นไว้ยานมเหรอครับพี่น้องครับ ไว้5 เดือน6 เดือนไปหา9 เดือนครับพี่น้องครับ นี่ครับใน3ตัวมีงัวจังไหนเนี่ยเดี๋ยวมาชมกันครับพี่น้องครับตัวที่หนึ่ง ตัวผู้ลูกผสมบามันอายุ8 เดือนนี่ครับพี่น้องครับ ส่วนทรงองเอวกับสูงเคียงเอวเนี่ยครับพี่น้องครับ แล้วก็ ซาโลเล่อายุ8 เดือนนี่ครับพี่น้องครับ เดือดซาโลเล่ก็หลายอยู่เลยครับพี่น้องครับ แล้วก็ตัวผู้ลูกผสมบามันนี่ครับ อายุ5 เดือนนี่ครับพี่น้องครับ สำหรับ3ตัวนี้ มองขายเอาไป 18,000 บาทพ่อครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ 0652076884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ ลองพิจารณามึงท่านใดหาเขาขุนครับพี่น้องครับ งัวบ่ดื้อบ่รอสวนนะครับพี่น้องครับ ขนาดปล่อยไว้บ่ได้ลามกับบ่ปีนหัวออกครับพี่น้องครับ บัดนี้ มาเมือง ชุดที่2ครับ เป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกคนก็ถามแยกมาหลายเมื่อวานนี่ครับ ผมเปิดไปกับตัวผู้ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็สิขายแยกแล้วครับพี่น้องครับ เป็นงัวลูกแรกแม่135บวกลบ2นะครับ ลูกสาวอายุสี่เข่า4 เดือนลูกสาวหน้าหนา แม่กะ หน้าหนาเฮือนครับพี่น้องครับเด็กขาวดีหัวล้นแบบ เพิ่นเฮ็ดเขาด้วยครับพี่น้องครับบวชครบเครื่องทั้งแม่ทั้งลูกนี่ครับสดส่งงงเอวสดๆ ครับมึงชัดๆครับพี่น้องครับ แม่เป็นสัตว์เลยครับพี่น้องครับเอาไปล่อผสมน้ำมือผสมได้ผมไม่ได้ผสมให้ครับพี่น้องครับ ขายในราคา20,000 บาทเพียงๆครับพี่น้องครับ นี่ครับส่วนทรงงงเอวเขียนล่าขาเกินครับพี่น้องครับง้อเชียงเชียงจับใบได้นะครับพี่น้องครับ สนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมเก้าไว้ข้างต้นครับพี่น้องครับ เงาดีด้วยครับแม่เราครับก็ได้เลือดบามัน ขึ้นมาหลายเติบครับพี่น้อง นี่ครับนี่ละไทยไงผสมบามันออกมาก็สิได้เลือดบามันพามาหลายเติบครับ บัดนี้มาเมือง ชุดที่สามชุดสุดท้ายครับเป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรก แม่สูง135บวกลบ2นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่นสิพาเล่มาแล้วครับพี่น้องครับ แม่ก็เป็นไทยกลางบ้านเฮาครับลูกสาวพาเล่ นี่ครับลูกสาวอายุ3 เดือนนะครับพี่น้องครับ ก็สดๆครับเพราะว่าเป็นลูกแรกเนาะครับพี่น้องครับ สำหรับชุดที่3นี่ เอาไปในราคา 17,000 บาทพ่อครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ข้างต้นผมกล่าวไว้เด้อครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงนี้กับปลายฝนต้นหนาวดูแลสุขภาพกันทุกคนเด้อพี่น้อง ถ้าเป็นหวัดครับ นี่ครับกฎกติกาทั้งข้อก็เช่นเดิมอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกัน อย่าโทษคว่ำสาใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับ มากิลีโทรมาหาผมได้ตลอด24 ชั่วโมงถ้าผมไม่ได้รับเดี๋ยวผมจะโทรกลับเองเด้อครับพี่น้องครับให้สิทธิ์คนพร้อมจบครับ มึงกันชัดๆครับพี่น้องครับ สิยกไปเมื่อนี้ก็ได้นะครับราคาพูดคุยได้ครับพี่น้องครับ ยกไปเมื่อนี้ก็งัวทั้งหมด7 ตัวแล้วครับพี่น้องครับ ส่วนชุดแม่ลูกนี่ก็สิจะส่งอำเภอพนมดงรักมืออื่นครับพี่น้องครับ ครับก็เหลือกันบ่หลายครับพี่น้องครับขายกันบ่แพงครับขายกันให้ชินฮอดชิดถึงนะครับฝากเป็นแนวทางนะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ